เราจะกำจัดเพลี้ยไฟยังไงไม่ให้เพลี้ยไฟดื้อยา วันนี้ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับการใช้สารเคมีในการป้องกันกำจัดเพลี้ยไฟ ว่าเราจะมีวิธีการกำจัดเพลี้ยไฟสลับกลุ่มยายังไง เพื่อป้องกันการดื้อยาของเพลี้ยไฟตามผมไปดูกันเลยครับ เพลี้ยไฟเป็นแมลงปากดูดที่สร้างความเสียหายให้กับผลผลิตของเราไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของทุเรียน มังคุด และก็อีกหลาย ๆ พืชเลยที่เพลี้ยไฟสร้างความเสียหายให้กับผลผลิตของเรา เพลี้ยไฟจะเป็นแมลงปากดูดจะดูดกินน้ำเลี้ยงบริเวณยอดอ่อนใบอ่อนหรือช่อดอกสำหรับการป้องกันกำจัดเพลี้ยไฟเป็นแมลงที่ค่อนข้างจะดื้อยาค่อนข้างง่าย การสลับกลุ่มยาจึงมีความจำเป็นในการกำจัดเพลี้ยไฟ ยาที่แนะนำก็เป็นชื่อสามัญเราก็หาซื้อได้ตามร้านขายเคมีเกษตรทั่วๆไป กลุ่ม หนึ่ง เอ กลุ่ม หนึ่ง บี สารคาร์โบซัลแฟน โอเมโทเอต อีไทออน โปรฟีโนฟอร์ด กลุ่ม สอง บี ฟิโพนิล กลุ่ม สี่ เอ อิมิดาคลอพริด อะเซทามีพิด ไทอะมิทอกแซม กลุ่ม หก อะบาแมกติน อีมาแมกติน เบนโซเอต เราจะสลับกันใน สี่ กลุ่มนี้ไม่ควรใช้ยากลุ่มเดิมซ้ำกันเกิน สอง รอบ ฉีด สอง รอบ แล้วก็สลับมาอีกกลุ่มหนึ่งแล้วก็สลับกลับมาอีกกลุ่มหนึ่งสลับกันไปกันมาใน สี่ กลุ่มนี้ก็จะป้องกันการดื้อยาของเพลี้ยไฟ และมีอีกวิธีหนึ่งนั่นก็คือการใช้ยา สอง กลุ่มผสมกันแล้วก็ฉีดกันในคราวเดียว แล้วยา สอง ชนิดต้องต่างกลุ่มกัน ยกตัวอย่างเช่น ใช้กลุ่ม หนึ่ง เอ บวกกับกลุ่ม สี่ เอ แล้วก็กลุ่ม สอง บี บวกกลุ่ม หก หรือเป็นกลุ่ม สี่ เอ บวกกลุ่ม หก ยาที่มาผสมกันต้องต่างกลุ่มกัน แล้วอัตราใช้ก็ใช้อัตราเดิม ไม่จำเป็นต้องลดอัตราของสารเคมีของแต่ละตัว นี่ก็เป็นวิธีและแนวทางในการกำจัดเพลี้ยไฟเพื่อไม่ให้เพลี้ยไฟดื้อยา ถ้าใครคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องเกษตรกรชาวสวนของเราก็แชร์บอกต่อๆกันด้วย เพื่อเป็นแนวทางในการป้องกันกำจัดเพลี้ยไฟไม่ให้ดื้อยา ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ